ผมน่าตกใจมากนะฮะ
อืม ตกใจตกใจ
สำหรับเคสนี้ข่าวนี้นะครับ
อืม
นี่เขาบอกมอเตอร์โชว์ใกล้มาถึงแล้วใช่ไหมฮะ
มอเตอร์เอ็กซ์โป
ใช่
มอเตอร์เอ็กซ์โปเมื่อไหร่นะ
ค่ะ
ไม่แกใครได้บัตรไปอ่ะวันมอเตอร์เอ็กซ์โปที่อะไรใครบอกง่ายๆแต่อยากให้คุณจับตามองนี่มาก
อืม
ค่ะ
ตอนนี้กระแสรถยนต์ที่ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าหรือในการขับเคลื่อนหรือรถยนต์ในกลุ่ม XEV เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ครับผม
กำลังได้รับความนิยมอย่างมากโดยรถยนต์ไฮบริดถือว่ามีสัดส่วนสูงสุดในกลุ่ม Honda เนี่ย
อืม
ซึ่งเป็นผู้นำทางด้านตลาดรถยนต์ไฮบริดเนี่ยเขาได้เปิดตัว Honda Accord eHEV ใหม่ครับซึ่งทำให้ eHEV นะครับ
ค่ะ
line up ของ Honda เนี่ยสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น
ครับ
ครอบคลุมในหลาย segment ครับรองรับไลฟ์สไตล์ที่หลากหลายแล้วก็ล่าสุด Honda CR-V eHEV ก็เพิ่งจะรับรางวัลนะฮะรางวัลรถยนต์ยอดเยี่ยมประจำปี
ฮะ
อืม
2566 ที่จัดโดยสมาคมผู้สื่อข่าวรถยนต์แล้วก็รถ
อืม
ค่ะ
จักรยานยนต์ไทยอีกด้วย
ครับ
ค่ะ
อืม
สะท้อนถึงความมุ่งมั่นในการพัฒนาระบบขับเคลื่อน Full Hybrid eHEV ไปอีกขั้นหนึ่งฮะ
ค่ะ
มอบสมรรถนะที่ทรงพลังแล้วก็ประหยัดน้ำมันครับ
ค่ะ
ใช่ครับ จุดเด่นสำคัญของระบบขับเคลื่อนแบบ Full Hybrid eHEV จาก Honda ก็คือการปรับเปลี่ยนโหมดการขับขี่อัตโนมัติที่ชาญฉลาดครับ ให้ประสบการณ์นะฮะจาก 2 มอเตอร์ไฟฟ้าครับ ซึ่งจะประสานขับขี่ที่ลงตัวด้วยการทำงานหลักนะครับ แล้วก็การทำงานกับเครื่องยนต์ มอบความแรงที่ทรงพลังนะครับ และยังมีแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่ทำหน้าที่เก็บประจุไฟฟ้าได้อย่างดี แล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับทำให้ชาร์จไฟได้เร็วนะครับ โดยขณะที่ออกตัวรถนะครับผมรถเคลื่อนขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าในโหมด EV Drive นะครับทำให้ออกตัวได้ทันทีครับเร่งแรงได้ทันใจนะครับในโหมด Hybrid Drive นะครับผมมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานเป็นหลักร่วมกับเครื่องยนต์มอบความแรงในจังหวะเร่งแซงได้ตามคิดเลยทีเดียว แล้วก็เมื่อขับขี่ด้วยความเร็วที่คงที่นะครับจะเข้าสู่โหมดนะครับ Engine Drive ครับให้ประสิทธิภาพการขับขี่แล้วก็อัตราการประหยัดน้ำมันที่ดีมากๆนะครับและหากลดความเร็วเนี่ยก็จะเข้าสู่โหมดที่ชื่อว่า Regeneration นะครับผมชาร์จพลังงานกลับคืนสู่แบตเตอรี่ได้เองเหมาะกับทุกการเดินทางเลยครับ
อืม ค่ะ เพราะฉะนั้นให้ความอุ่นใจกับลูกค้าได้นะคะ ด้วยบริการแล้วก็อะไหล่ที่ได้มาตรฐานนะคะ พร้อมกับมี HEV Expert ด้วย เขาจะคอยดูแลให้คำแนะนำนะ จากที่ศูนย์บริการที่ครอบคลุมทั่วประเทศนะคะ แล้วก็ยังรับประกันอายุการใช้งานแบตเตอรี่ไฮบริด 10 ปีนะคะ แล้วก็รับประกันระบบไฮบริดทั้งระบบเนี่ย 5 ปีแบบไม่จำกัดระยะทางด้วย เอาเป็นว่าสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ โค้งสุดท้ายแล้วที่จะรับข้อเสนอแรงส่งท้ายปี
ถูก
ข้อเสนอเดียวกันเลยกับ Motor Expo ดอกเบี้ย 0% ค่ะ
ฮะ
แล้วก็รับเพิ่มฟรี Honda เป็น Honda Exclusive Care นะคะ เป็นประกันภัย 1 ปี บวกกับแพ็กเกจเช็คระยะค่าแรง ค่าอะไหล่ 5 ปี แล้วก็บวก Honda เป็น Ultimate Care ขยายเวลารับประกันคุณภาพรถยนต์ใหม่เป็น 5 ปี แล้วก็มีประกันแบตเตอรี่ไฮบริดอีก 10 ปี โอ้โห โปรดีมากนะคะ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ไปที่เว็บไซต์ www.honda.co.th หรือว่าสอบถามแล้วก็ปรึกษาการขายต่างๆ ได้ที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศ ไปได้เลยนะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 31 ธันวาคมนะคะ
อีกสักครั้งนะฮะวันนี้ไปงานที่
ครับ
Motor Expo ดอกเบี้ย
ใช่ ใช่
0% รับเพิ่มฟรี Honda Exclusive Care ประกันภัยอีก 1 ปี แพ็กเกจเช็คระยะใช่ไหม
ใช่
ถูกต้อง
ค่าแรงอะไร 5 ปีอะคุณ
ค่าแรง อืม
Honda Ultimate Care ขยายเวลารับประกันอีก หมายถึงว่าเราก็จะมีไม่ต้องไปกังวลเรื่องค่าใช้จ่าย
อืม ใช่
อ่าฮะ
ค่ะ
ในการซ่อมนะครับ
ค่ะ
เป็น 5 ปีอะแบตเตอรี่ ที่ผมก็บอกแบตเตอรี่เนี่ย
ไฮบริดอ่ะ 10 ปีอันนี้รับ
มันจะเสียง่ายอันนี้เขารับ
ถูก
ประกัน
ประกันแบตเตอรี่เนี่ย10 ปี
คุ้มมาก
ใช่ นะครับ
ดูรายละเอียดได้ที่ไหนดาด้า
ที่เว็บไซต์ค่ะ www.honda.co.th นะคะ สอบถามแล้วก็ไปดูได้ที่โชว์รูมที่ Honda ทั่วประเทศเลย เพราะว่าเป็นโปรเดียวกับ Motor Expo
ครับ
และความพิเศษของเขา
มาเดี๋ยวก่อนมันจะมีอยู่2 โหมดถูกต้องไหม
ถูกต้อง ใช่มดดำนะครับผมนะฮะก็คือเวลาเข้าเราเนี่ยเข้าสู่โหมดของ Engine Drive เนี่ยก็จะให้ประสิทธิภาพในการขับขี่แล้วก็อัตราประหยัดน้ำมันที่ดีมากๆถูกต้อง
ก็คือไอ้ที่ใช้ต้องใช้น้ำมัน ก็จะประหยัดน้ำมัน
อืม ประหยัดน้ำมัน
ใช่
แต่ถ้าหากลดความเร็วจะเข้าสู่โหมด
นี่เลยครับผมนะ
Regeneration
Regeneration นะครับ
Regeneration
อืม
ผมชาร์จพลังงานกลับคืนสู่แบตเตอรี่ได้เองเหมาะกับทุกการเดินทาง
อันนี้ก็จะไม่ต้องใช้น้ำมันนะ
ค่ะ
ใช่
ครับถ้าคุณใช้
ใช่
regeneration เนี่ย
ค่ะ
อือฮึ
มันจะชาร์จพลังงานให้กลับคืนสู่แบตเตอรี่แล้ว
น่าสน
ถูกต้อง
อืม
ที่สำคัญเนี่ยแบตเตอรี่ตัวนี้รับประกัน10 ปีนะ
10 ป
โอ้โหใช้กันยาวๆฮะ
ี อืม
10 ปีฮะ
ครับ
ค่ะ
คุณเข้ามาดูนะครับ www.honda.co.th หรือสอบถามที่ปรึกษาการขายได้ที่โชว์รูม
อ่าฮะ
Honda ทั่วประเทศตั้งแต่วันนี้1พฤศจิกายนจนถึงนู่นเลยสิ้นปี
อืม
31 ธันวาคม
ค่ะ
อันนี้นะฮะอย่างที่บอกเลยครับเป็น Hybrid Drive
ครับผม
ใช่
เป็นโลกนวัตกรรมแห่งใหม่
ค่ะ
มอเตอร์ไฟฟ้าซึ่งเขาใช้มอเตอร์ไฟฟ้าทำงานเป็นหลัก
ถู
โลกแห่งอนาคตจริงๆฮะ
อืม ถูกต้องค่ะ
กต้องออกตัวเงียบมากๆนะฮะ
ใช่ใช่เครื่องเงียบ
บอกเลยรุ่นนี้
ท่านผู้ชมเห็นในออนไลน์มีคนพูดถึงหลวงพ่อพัดกันเมื่อเราเคยมีโอกาสไปกราบก่อนท่านมรณะ
ใช่ครับ
อ๋อเหรอ
อ๋อ
คนที่พาไปพี่ป๋องสุพรรณ
ค่ะ
พี่ป๋องสุพรรณเนี่ยเชื่อไหมฮะว่าถ้าสมมติคุณไปที่นครสวรรค์ตอนนั้นจำได้ว่าไ
อืม
อ่า
ปงานศพพ่อลูกน้อง
ครับ
ปรากฏทุกบ้านจะเขียนว่ามีวันนี้เพราะหลวงพ่อพัด
อืม
อ๋อ
อื ม
ฉันก็อยากจะรู้ว่าหลวงพ่อพัดเนี่ยคือใคร
ครับ
อืม
ปรากฏท่านมรณภาพในอายุ101ปีนะฮะ
ค่ะ
ท่านเป็นพระนักพัฒนาเป็นเกจิเรื่องเวทมนต์เพิ่งไปกราบมาเมื่อปีที่แล้วเอง
อืม ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าคุณป๋องวันนี้วันเกิดคุณด้วยใช่ไหม
พี่ป๋องสวัสดีครับ
สวัสดีนะคะ
Happy Birthday วันนี้ขอบคุณอุตส่าห์สละจากวันเกิดมาออกรายการ
ครับผม
เดี๋ยวช่วงหน้าขึ้นมาคุยกับหลวงพ่อพัดนะ
ค่ะ
สักครู่เดียวครับ
สนับสนุนโดยก๋วยจั๊บยวนกึ่งสำเร็จรูปตราเลอรสรสดั้งเดิมน้ำซุปกลมกล่อมรสต้มยำหอมเครื่องเทศสมุนไพร
เคที่ออนสเตจแป้งพัฟนวัตกรรมใหม่ล่าสุดจากเคที่แอมเรส
สบู่เบเน็ต CNE ผิวดูสว่างกระจ่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ยอดขายอันดับ 1 8 ปีซ้อน
การเสียวฟันคือจะรู้สึกเสียวแป๊บๆจี๊ดๆหลังจากที่ทานร้อนเย็นหวาน หากไม่รีบดูแลการเสียวฟันอาจรุนแรงขึ้นค่ะ ดิฉันแนะนำ Sensodyne Multi Care ค่ะ พิสูจน์แล้วนะคะ
ทุกวันกับเบอร์ดี้ 3 in 1 โรบัสต้าหอม อย่างเข้ม อร่อยไปจอยกัน จอยกับงาน เบอร์ดี้ 3 in 1 อร่อย เข้ม จอยเลย
ซื้อรถยนต์ Honda วันนี้ happy คูณ 2 กับโชค 2 ต่อลุ้นรับบัตรน้ำมันมูลค่าสูงสุด 20,000 บาท และรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์ Honda รีบเลย 1 ตุลาคม 2566 ถึง 31 มกราคม 2567
เด็กชอบ Carnation UHT นมแคลเซียมสูง ลองเลย
อยากจะกินเพลงเธอทั้งตัวไม่อยากลืม
เปิดวงตี้กับรวมมิตร Bucket ซื้อ 1 bucket ฟรี snack box 1กล่องแค่ 398 บาท ถึง 3 มกราคม 2567
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินฝาเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เฮโมวิตโก มีวิตามินและเกลือแร่รวม 15 ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ 1 เม็ด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ปล่อยผมไปเลย จะลุยแค่ไหนไม่กังวลซันซิลสูตรใหม่ ผสาน 3 ส่วนผสมทรงคุณค่า รวมเป็น Active Infusion ให้ผมคืนทรงสวย จัดทรงง่าย หอมนาน แพ็คคู่ไซส์จัมโบ้ถูกกว่า วันนี้ถึง 31 ธันวาคม 2566
yellowthai.com เช็ค ช็อป ชัวร์สะดวก สบาย
หน้ามีปัญหาใช้ 3 ตัวช่วยจากจุฬาเฮิร์บแต่ยิ่งบวก ยิ่ง boost บวกหัวเชื้อกลูต้าไฮยา ช่วยลดเลือนริ้วรอย ฝ้าแดดดูจางลง และหน้าดูใสใน 7 วัน แครอทลำไย แตงโม บวกหัวเชื้อกลูต้าไฮยา จากจุฬาเฮิร์บ
ใหม่รสดีซุปก้อน
เข้มข้นหมูคูณสองหวานหอมหมูคูณสองผสมผสานส่วนเอียวเล้งและคาตัง
ใหม่รสดีซุปก้อนรสซุปกระดูกหมู
เครียด
รู้ไหม การมองสีเขียวช่วยลดความเครียดได้
เครียดเว้ย
แต่ถ้าเอาไม่อยู่ รู้ใจมีบริการเสริมรถทดแทนระหว่างซ่อม
ราคานี้ได้รถทดแทนด้วยเหรอ
รู้ใจ save ค่าประกันภัยของคุณสูงสุด 30%
ทุกบาดแผลมีที่มา มาเลย ไม่ต้องท้าเพราะพวกเรามาถึงที่
มีคดีอีกรอบได้เข้าคุกใหญ่แน่ๆ
ไม่เอายาหยีจะกลับมาแล้วเหรอจ๊ะ 4 King 2 30 พฤศจิกายนนี้ในโรงภาพยนตร์
ดูเหมือนสะอาด แต่ทำไมคราบพลักยังอยู่ เพราะแค่แปรงฟันกำจัดคราบพลักไม่หมด ต้อง Listerine Total Care Zero สูตรไม่แสบปากผสานพลังทำความสะอาด ช่วยลดคราบพลักได้มากกว่า 5 เท่า ลองเลย ปากสะอาดครบจบด้วยลิสเตอรีน
เราไม่ควรเจอกันแบบนี้อีกแล้วนะ
VIP รักซ่อนชู้ดูย้อนหลังให้ทางแอป oneD ที่เดียว
ลินจะไม่เลิกกับพี่ ลินจะทำให้พี่กับมันเจ็บไปพร้อมๆกัน
มาเอาใจช่วยรินในการจับชู้ที่จะทำให้ผู้ชายหลายใจไม่มีที่ยืนไปพร้อมกันนะคะ
ดูสดทางช่องวัน 31 และแอป oneD ดูย้อนหลังทางแอป oneD ที่เดียว
นมผงตรามีมี LPR โปรไบโอติก
Next Gen Burger ประสบการณ์เบอร์เกอร์ที่ดีที่สุดของ McDonald's อร่อยต้องลอง ถึง 9 มกราคม 2567
การคั่วอย่างเชี่ยวชาญ ทุกอย่างต้องใช่ ทั้งเมล็ด อุณหภูมิ เวลา สี กลิ่น จนเกิด แครกแรกที่ใช่ ให้กลิ่นและรสชาติเฉพาะตัว เนสกาแฟเรดครับ
ชีวิตกระแตไม่ได้ง่าย ยิ่งหลากหลายบทบาท ยิ่งมีหลายปัญหาที่ต้องทน หนักแค่ไหนก็ต้องเอาให้อยู่ ยิ่งทนได้มากก็อยู่ได้นาน Katy On Stage Perfect Skin Powder แป้งพับนวัตกรรมใหม่ล่าสุดจาก Katy Amres
แล้วฉันจะอยู่ยังไง
ครับ ดีมากครับ
แอปมาได้อีก ขออีกเทคนะคะ เพราะแค่คำว่าดียังไม่พอ ใหม่แบรนด์ Emperor รังนกแท้ผสมถั่งเช่าสีทอง โสมเห็ดหลินจือ เลือกสิ่งที่มีค่าเป็นรางวัลให้ชีวิต
Fisherman's Friend เป็นตัวเพิ่มดีกรีความสนุก และยังเป็นความหอมเข้ม สดชื่น ในชีวิตคุณ Fisherman's Friend จากอังกฤษ
สนับสนุนโดย สบู่มาดามหลุย
มดดำมั่นใจเลือกอมารันเต้คลินิก โปรแกรมฉีดฟิลเลอร์เลเซอร์ยกกระชับ
ใหม่ Sleeping Mask บานูบากิ Bright and Blink มาสข้ามคืนไม่ต้องล้างออก เพื่อผิวดูกระจ่างใส
อยู่สวัสดีนะฮะ
สวัสดีครับ
นะคะ
สวัสดีป๋องครับ